ครับ
อ๋อเขามาก่อนผม
เชิญได้เลยนะครับสำหรับท่านนะครับจะร่วมนะครับ
คือผมรอนั่งรถตุ๊กๆ แต่เขาเดิน เดี๋ยว
บริจาคนะครับบริจาคโลงศพ
เดี๋ยวคงโทรหา
อ๋อขับขับนั้นมาเหรอ
นะครับผ้าห่อศพนะครับสำหรับท่านนะครับ
เออผมขับรถไปจอดที่
ที่ร่วมนะครับทำบุญนะครับบริจาคนะครับโลงศพนะครับผ้าห่อศพ
ที่เขาให้จอดอะแล้วนั่งรถตุ๊กๆขึ้นมา
นั่งนู้นก่อนไหมเดี๋ยวเขาโทร
นะครับ
อืม
ก็เชิญ
หาใช่ไหม
ได้
ร่วมนะครับบริจาคได้ภายใน
เจอน้องเม่นแล้ว
วิหารได้นะครับแล้วก็ขอเชิญท่านนะครับที่เกิดปีขานนะครับปีมะเสงวอกกุลนะครับ
อืม
ใหญ่ปราณบุรีครับ
ขอเชิญท่านนะครับที่เกิดในนะครับปีขานครับปีมะเสงนะครับปีวอกนะครับปีกุลนะครับ
ไทยพีบีเอส ครับ เชิญด้านนี้ครับด้านนี้ครับ
ซึ่งในปีนี้ปีของท่านนะครับเป็นปีชงดวงของท่านนะครับกับปีนี้นั้นนะครับไม่สมพงษ์กันนะครับก็ขอเชิญท่านนะครับลงชื่อนะครับฝากดวงแก้
ก็ เจอน้องเม่นแล้วอ้าว
ครับผมสวัสดีครับผมครับผมพิษณุโลกยินดีต้อนรับครับผม
ปีชงนะครับ สะเดาะเคราะห์นะครับและต่อชะตาเสริมดวงเสริมบารมีนะครับ
ครับ เทศกาลปีใหม่นะครับวันนี้วันแรกของปีนะครับผมไปเดี๋ยวไปนั่งเงียบๆทางนู้นดีกว่า
ไว้นะครับกับองค์นะครับเทพไทยสวยเอียะ องค์นะครับเทพผู้คุ้มครองดวงชะตาก็ขอเรียนเชิญท่านเลยนะครับขานนะครับว่าเสริมวอกกุลนะครับอธิษฐานได้ยังครับโคม
หนึ่งมกรา อ้าวเจอพอดี
โทรหาไม่ติดไม่รับสาย
ไฟครับ โคมไฟอธิษฐานได้ยังครับ
อ่า พอโทรหาอย่าอย่าอย่ามาโดนตัวผม
โคมไฟนะครับถ้ายังไม่ได้อธิษฐานอธิษฐานก่อนนะครับก่อนจะแขวนนะครับ
ว้า ว เจอโดยบังเอิญ
ปราณบุรีครับผม
มาเจอกันโดยบังเอิญ
เดี๋ยวบังเอิญครับ
อืม
ตั้งใจมา
ต่างคนต่างมาไม่ใช่เจอน้องอะโดยบังเอิญเพราะว่า ผมนั่งรถตุ๊กตุ๊ก
ทูบรับเทียนแล้วจุดเทียนแดงไว้ก่อนนะครับ
ทานอะไรไหมฮะ
ครับ
จุดเทียนก่อนก่อนจุดธูปนะครับ
ทานอะไรไหม
กินแล้ว
จุดเทียนสีแดงก่อน
ลองลองเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเดินผ่านดูอาหารเจ
ครับ
พามาดูอาหารเจก่อน
ครับ
นี่
จุดเทียนแดงก่อนก่อนจุดธูปนะครับจุดเทียน
นี่นี่เขาจะมาทุกวัน ทานฟรีครับ
ก็ครับครับสุดยอด อิ่มแล้วนี่ดิ
ด้านนู้นจะเป็นเม่งเจีย
โอ้ข้างบนใหญ่มากขนาดนี้เรา รถถึงได้ติด
กลับบ้านครับ
จะหลุด
ขนมหวานก็มีนะ
เดี๋ยวรอให้หิวก่อน
หมี่ตัวที่นี่ signature เลย
เออ รอรอให้หิวนิดนึงก่อน เจ้าถิ่นท้าให้ลองพามาลองอาหารเจ ขอน้ำแล้วกัน น้ำ ขอน้ำดีกว่า ขอน้ำขิงดีกว่า
ซื้อใส่ถุงกลับไปกินในรถได้นะ
ขอน้ำขิง
เอาแก้ว
ขอน้ำขอน้ำขิงดีกว่า ด้วย อ๋อน้ำขิงไม่มีแล้ว อาหารเจกลับบ้านถุงละสามสิบ
น่าลองกินหมี่
เอาเลยเอาเลย เจ้าถิ่นท้าให้ชิม น้องเม่น
ก็
เจ้าถิ่น
ก็
ท้าให้ชิม
อันนี้กิน Food for Taste
รบกวน
แล้ว
อืม
อาหารเจโอเคถูกหลักอนามัยแล้วนะครับ
อืม
แล้วก็ที่ signature ที่นี่ก็มีตัวอร่อยมาก
อาหารเหลือแล้วเสียดายนะครับ
signature อืม
มีตัวครับ
เพราะว่าแม่ครัวของทางโอเค
อร่อย
มี
ตั้งใจ
มี
ทำอาหารอย่างสุดฝีมือ
มีตัว
มีตัวอืม
นะครับ
เดี๋ยวไปเดี๋ยวไประเบียงไปชมวิวแล้วจะรู้ว่า unseen มากเป็นดอยอินทนนท์สอง
โอ้ดอยสุเทพ
เอ่อดอยอินทนนท์ครับ
อ๋อ
ดอยสุเทพ
แล้วค่อยตักใหม่
ดอยสุเทพนะ
สุเทพสอง
แล้วเสียดายนะครับ
อ่า
อืม
เพราะว่าแม่ครัวของทางโอเค
มันเป็นการอ่ะ
ครับ
ตั้งใจทำอาหารอย่างสุดฝีมือ
ไปย่างไปย่าง
ฮะ
นะครับ
ไปย่าง
ไปเนาะเนาะภรรยาผมเขาจะทานลองตรงนี้มั้ง
รอรอ
ขนมจีนหรือเปล่าไม่รู้
ตัวมีตัว
รับประทาน
อ๋อมีมี
รบกวนท่านนะครับช่วยตักอาหารแต่พอทานนะครับ หากไม่พอแล้วค่อยตักใหม่ อาหารเหลือแล้วเสียดายนะครับเพราะว่าแม่ครัวของทางโอเคตั้งใจทำอาหารอย่างสุดฝีมือนะครับ ท่านนะครับสาธุชนนะครับที่ตักอาหาร รับประทานรบกวนท่านนะครับช่วยตักอาหารแต่พอทานนะครับ หากไม่พอแล้วค่อยตักใหม่ อาหารเหลือแล้วเสียดายนะครับเพราะว่าแม่ครัวของทางโอเคตั้งใจทำอาหารอย่างสุดฝีมือนะครับ ท่านนะครับสาธุชนนะครับที่ตักอาหาร รับประทาน รบกวนท่านนะครับช่วยตักอาหารแต่พอทานนะครับ หากไม่พอแล้วค่อยตักใหม่ อาหารเหลือแล้วเสียดายนะครับเพราะว่าแม่ครัวของทางโอเคตั้งใจทำอาหารอย่างสุดฝีมือนะครับ
ปลาร้าอันไหนปลาร้า น้องดมไม่ดี
ท่านนะครับสาธุชนนะครับที่ตักอาหาร
ลุงไม่สบาย
รับประทาน
โอเค
รบกวนท่าน
<laughs> ลุงจมูกไม่ได้ดีว่ะแก <laughs> ฮะ
เหรอ
อาหารเหลือแล้วเสียดายนะครับเพราะว่าแม่ครัวของทางโอเค
มา เอาช้อนเอาอะไรไหม
เออไม่เออใช่ใช่หาช้อน
ตั้งใจ ทำอาหารอย่างสุดฝีมือนะ
เอาเอาช้อนมาเผื่อหรือเปล่า
ท่านนะครับสาธุชนนะครับที่ตักอาหาร
อืม อ๋อน้องเม่นทานแล้วเหรอ
ทาน
ทานแล้ว
รบกวนท่านนะครับ
ไม่ไหวหิวไม่
เอา
ช่วยตักอาหารแต่
ได้กินข้าวเช้า
แล้วโอ้
หากไม่พอแล้วค่อยตักใหม่
เพราะว่าเราฝากท้องมาที่นี่เลย
เออสุดยอดแจ๋ว
อาหารเหลือแล้วเสียดายนะครับเพราะว่า
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เยอะครับเยอะคือตักทีละนิดอย่างเงี้ยดีแล้วเพราะได้ชิมหลายๆอย่าง
แม่ครัวของทางโอเคตั้งใจ ทำอาหารอย่างสุดฝีมือ
อ๋อใช่ใช่ใช่
ใช่ใช่
ก็ทานได้แค่นี้แหละ
ใช่
ท่านนะครับสาธุชนนะครับที่ตัก
เพราะว่าทานข้าวมาเมื่อกี้นี่เองซัดมาหนักเลย
อ๋อ ครับ
รบกวนท่านนะครับช่วยตักอาหารแต่พอ
เดี๋ยวเราไปหาที่นั่งดีไหม
หากไม่พอแล้วค่อย
มีครับตรงนู้นด้านนู้นน้ำมี
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ตักใหม่
น้ำมี
อาหารเหลือแล้วเสียดายนะครับเพราะว่าแม่ครัวของทางโอเคตั้งใจ
เดี๋ยวรอ โอเค หาที่นั่งหน่อย
ด้านนู้นครับไปจุดชมวิวครับด้านนู้น
ทำอาหารอย่างสุดฝีมือนะครับ
ผู้คนมากล้นในคืนหลากหลาย โอเคได้
ตรงนี้ก็จะเป็นโรงครัว
ก็ทำไปเรื่อย
เตรียมประกอบอาหารแล้วก็ยกไปเสิร์ฟ
ๆโอ้ ผู้ผลิตเพราะผู้ผลิต ได้บุญหน้าตาแจ่มใส จิตใจเบิกบาน
เคยเห็นไก่ทอดไหมไก่ทอด
อืม
ไก่ทอดเจ
ใจทำ <laughs> ไม่เอาหลอกกัน
ทำได้ signature ได้
ไม่เอา ไม่เอาเดี๋ยว มี
เป็นโปรตีนเกษตร
อ่า
โปรตีนเกษตร
อ๋อโปรตีนเกษตรครับ อืม
ของที่ไหนครับโปรตีนเกษตร
เดี๋ยวเดี๋ยวมา
กรุงเทพนะครับ
เดี๋ยวไปขอ
ครับผมกับนี่
อืม
ไม่แน่ออนทัวร์กับเจ้าถิ่นท้ายลอง
ครับ เดี๋ยวไปขอ พานชนะ โอ้นี่เพลงไม่รู้มีลิขสิทธิ์เปล่านะได้เพลงมาแล้ว ลุงใหญ่ขอสักสิบนาที สิบนาทีพอ ครับ สวัสดี สวัสดีน้อง
นี่ไม่แน่ออน
เออหมวยช่วยไปเอาโปรตีนการเกษตรโปรตีนเกษตรหมายถึง
ทัวร์ครับ นั่งนี่ก็ได้ครับ
ครับได้ครับ
อันนี้ก็เรียกว่าเที่ยวข้ามปีเลยใช่ไหม
เออใช่ใช่เมื่อคืนอยู่ ขอเมื่อคืนอยู่โรงแรมอมรินทร์พิษโลก
ก็เลาะมาจากกำแพง
แล้วก็ไป ไปเดินริมแม่น้ำ
สนุกไหม
โอ้ ไกลมากเลยลุงเดินได้ไกลมากเลยประมาณไปกลับสี่กิโล
หัวหัวหัวเวทียันท้ายนู่นเลยเหรอน้อง
มันเลาะข้างแม่น้ำไปยาวเหยียดเลยอ่ะ
ใช่
อืมสุดยอด
เขาปิดถนนแล้วแหละ
อืมสุดยอดมาก
แล้วก็จะต่อด้วยงานนเรศวรงานกาชาดไง
อืม อืม
งานกาชาดแล้วก็งานวัดใหญ่ต่อก็งานเดิม
หมวยไม่ไปเอาโปรตีนการเกษตรหน่อยตรงนี้ข้างล่างใกล้ๆเนี่ย
นี่แหละนี่แหละถูกแล้ว
ออกมาแล้วเหรอ
ใช่แล้ว
ไม่ใช่
นั่นแหละไก่ทอด
ไก่
แล้วก็โปรตีนการเกษตร
หลอก หลอกหลอก
เอาจริงๆเมื่อกี้ลูกสาวลูกสาวเนี่ย เจ้าของเขานั่งทำอยู่ตรงนั้น
อ่า หลอกหลอก เออขอชิ้นเดียว
เมื่อกี้ที่น้องนั่งขาวๆนี่แหละ
พอไหม
ลูก ลูกที่ดูดูแลอยู่
อืม
ใช่
อ๋อมีลิขสิทธิ์เพลง พาไปดู ท้องไร่ท้องนา วิวสวยมาก ให้ดูระฆังใหญ่ก่อน อืม ดูดิ เขากะลา ใหญ่ เขา ภูเขาสูงแผ่นดินกว้างทางรก ให้ดูครับบริเวณ สุดยอด ครับ อืม โอ้ ลุงใหญ่จะรอให้ได้สิบนาทีคงรอไม่ได้แล้วครับ โอเคครับเอาแค่นี้พอครับเพราะว่าไม่มีที่ตั้งแล้วเสียเวลามากกดไลค์กดแชร์ไม่แน่ออนทัวร์เดินคุยลุยถ่ายดูใหญ่จะดีขอแค่
ไปโค้งซองอ่ะ
เก้านาทีพอ วันนี้มาเจอเจ้าถิ่นท้าให้ลองพามาทานอาหารเจถูกใจเจ๊มาก เจ๊ชอบทานหมี่เตี้ยวหมี่เตี้ยวส่วนลุงใหญ่นี่ลุงใหญ่ชอบทาน อ่าส้มตำ ก็มีส้มตำอยู่สองเวอร์ชั่นเมื่อกี้นี้ปรากฏว่าเอ๊ะจะกินส้มตำ ไทยแต่ว่าไม่รู้มันมีกลิ่นเหมือนกับกลิ่นปลาร้าประมาณว่าลุงใหญ่เป็นมะเร็งจมูกไม่ดีลิ้นไม่ดี ดีอย่างเดียวสติปัญญา ว่าไปเรื่อย ครับ ก็คงจะได้นะ ก็ได้จริงด้วยสิบนาที ครับ ขอสิบนาทีครับเพื่อกดไลค์ กดแชร์ ไม่แน่ออนทัวร์เดินคุยลุยไทยอย่าลืมกดติดตามตัวแดงใต้คลิป